ครับผม
ครับ สวัสดีครับผมโล่เงินสอสมหมายครับ
กลับมาห้ายกในรอบกี่เดือนเนี่ยหรือว่า
ครับ เกือบปีเกือบเกือบปีได้อยู่มั้ง
เกือบปีนะ เรามาอยู่สอสมหมาย
ครับ
เรียบร้อยนะ
ครับ
มาอยู่สอสมหมายกี่ไฟต์แล้วเนี่ยห้ายกเนี่ยหรือสาม
สองสองไฟครับ ไฟแรก ไฟแรกก็ที่ย้ายมาเลยก็อยู่ที่
ไปวัน
เหนือ
อ๋อเหนือ
เหนือแล้วก็มาต่อยวันต่อยวันมาแล้วก็
เออแล้วซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็เดือนเดือนหนึ่งได้ครับ
กับชาละวันนี่เราเคยชกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยเจอ
คล้ายๆกันนะมวยมันคล้ายๆกันนะความสูงความยาวนะสูสีนะเราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ ครับ ร้อยหกสิบสี่ครับหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
อ่าหกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้อายุยี่ย่างยี่ห้าครับ
ชกรวมๆมาเท่าไหร่มวยตอนนี้
ก็ร้อยกว่าอยู่
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงบ้าง
อ่า ชนะหนึ่งแพ้สองครับ
ชนะหนึ่งแพ้สองล่าสุดชกไว้ร้อย
อ่าร้อยสามสิบต่อยที่วันครับ
อ๋อวันนี้ร้อยยี่แปดนะ
ครับ
คุมกี่โลเวทนี้
ก็สี่โลครับสี่ห้าโล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ร่างกายเข้าที่เข้าทาง อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะไหม
ครับก็ฝาก FC ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอให้โชคดีน้องชายแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ผมชลวัฒน์ยกขาว
วันนี้เรากลับมาเจอใครโล่เงินไอ้ยหรือใคร
โล่งกันครับ
โล่เงินเหรอ
ครับผม
ไม่เคยชกแน่นอน
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่แปดครับ
วันเช้าลงมาเป็นไงมั้ง
พอดีเป๊ะ
รอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่เจ็ดครับ
วันนั้นมันโหลดไปหรือว่ามันยังไง
ก็โหลดไปนิดนึง
ท้ายๆวันนั้นเป็นไงรู้สึกว่ามันจะเหลือน้อยนะวันนั้นนะแบตเตอรี่นะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่เลยนะ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ครับเป็นเดือนครับตั้งแต่จบเสร็จครับ
ที่ยกขาวนะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ไปไปประมาณหกสี่หกห้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบสาม
ชกรวมๆมากี่ร้อยแล้วตอนนี้มวย
ร้อยห้าสิบบวกครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ชนะสองแพ้หนึ่งนะโอเค
ครับผม
เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
วันนี้ก็แม่ก็มาเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะ
ครับผม
อ่ะฝากไปขับเชื่อนะวันนี้ผู้เอก
โอเคครับ ช่วยเชียร์ชาละวันหยกขาวหยิบครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอให้โชคดีน้องชาย
ครับผม
ผมโอเคครับ